ในมุมของค่าเสื่อมเนี่ยมันจะมีวิธีคิดค่าเสื่อมอยู่หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีเส้นตรงนะครับ วิธีคำนวณตามผลผลิตนะครับ อันนี้ sum of the year digit ก็จะเป็นวิธีผลรวมจำนวนปีนะครับ double declining นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นวิธีทางบัญชีนะครับ ที่ รองรับนะครับที่อนุญาตให้ทำดีกว่าใช้คำว่าทางบัญชีอนุญาตให้ทำแต่ในส่วนใหญ่ในมุมสรรพากรส่วนใหญ่ใช้วิธีเส้นตรง นะครับ พอสรรพากรใช้วิธีนี้ทั่วๆไปก็ใช้วิธีเส้นตรงเกือบหมดเลยนะครับเมืองไทยนะครับแทบไม่ค่อยมีนะครับ แต่ในมุมของการจัดทำตัวที่เรียกว่า managerial report นะครับบัญชีภายใน หลายต่อหลายครั้งที่เจอบางครั้งเขาก็ ใช้ค่าเสื่อมแคลคนละวิธีกันนะครับ เพราะเขาจะเอาไปทำการวิเคราะห์นะครับ อย่างเช่นเรื่องของ คำนวณค่าเสื่อมของเครื่องจักรตาม unit ที่ผลิตนั่นเองนะครับ ที่ที่ตามโรงงานอะไรเงี้ยเขาจะใช้ มีทำ managerial report ดูค่าเสื่อม เพราะว่าเขาต้องคิดต้นทุนนะครับ ตามการใช้งาน ผลิตเยอะนะครับ ค่าเสื่อมที่ควรจะเป็นต้นทุนเนี่ยก็ต้องตามจำนวนที่ผลิตนั่นเอง นะครับ ตัวอย่างที่เคยเจอก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า อื่นๆก็เมืองไทยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ วิธีสองวิธีที่เหลือนะครับ เท่าที่เคยเจอจะเจอสองวิธีแรกนะครับ โอเค อันนี้ก็คือแนวทางการคิดค่าเสื่อมราคา นะครับ สรุปคือนะครับ ไอ้ step ของการปรับปรุงบัญชีสิ้นงวดเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ห้า เรื่องหลักๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือคอลัมน์ที่เขียนว่าหากไม่ทำการปรับปรุงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างเรื่องแรกเนี่ยนะครับ ก็คือ ที่บอกว่าต้องตัดจำหน่ายค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ก็จะทำให้ถ้าไม่มีการปรับปรุงคือ asset จะสูงไป นะครับ เพราะว่าเรามี อย่างเมื่อกี้ตัวอย่างคือค่าประกันภัยจ่ายล่วงหน้าอยู่ในฝั่ง asset ค้างไว้อยู่ใช่ไหมครับ มันก็จะ over ไป ค่าใช้จ่ายก็จะ under นะบัญชีเรียก over under นะครับ ค่าใช้จ่ายต่ำไปนะครับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก็เหมือนกัน ก็คือค่าใช้จ่ายต่ำไปนะครับ แต่ฝั่งนี้คือ accrue expense ไม่ได้บันทึกก็จะทำให้หนี้สินต่ำไปด้วย คือ liability คือภาระผูกพันที่ต้องจ่ายเงินต่ำไป อย่างเช่นบิลค่าไฟเราได้มาแล้ว ถ้าเราไม่บันทึก ค่าใช้จ่ายก็น้อยลง แล้วเราก็ต้องรู้จริงๆเรามีภาระที่ต้องจ่ายค่าไฟ เรายังไม่ไม่ไม่บันทึกค่าใช้จ่ายค้างจ่ายหรอกไอ้ตัวหนี้สินก็ดูน้อยลงไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ส่วนการรับรู้รายได้ก็เช่นเดียวกันนะครับหนี้สินก็จะสูงไปรายได้ก็จะต่ำไปนะครับ ในมุมของตัวรับรู้รายได้ นะครับ แล้วก็ทำไมต้องบอกหนี้สินสูงไป เพราะว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็น accrued revenue เนี่ยคือ nature จริงๆเนี่ยมันเป็นตัวลดนะครับ ตัวลดฝั่ง liability นะครับ แต่มันอยู่ท้ายเดบิตเนี่ยแต่เป็นลดนะครับ ส่วนรายได้ก็จะต่ำไปนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเหมือนกับอยู่ดีเราได้ตังค์มาแล้วนะครับ เลยไม่บันทึกเลยนะครับ ส่วนรายได้ค้างรับก็คือ asset จะต่ำไป รายได้จะต่ำไป เพราะว่าเราให้บริการแล้วเราไม่บันทึกนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นลูกหนี้เราไม่บันทึกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะต่ำไป ส่วนค่าเสื่อมราคาคือค่าใช้จ่ายต่ำไป asset สูงไปก็คือ fixed asset เราไม่หักค่าเสื่อมนะครับ สิ่งที่ดูส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสนใจประมาณตรงนี้นะครับ ในมุมของคนที่เป็นใช้คำว่าให้เขาแฟนและการคนปิดบัญชี เพราะว่ามันจะทำให้งบการเงินเนี่ยลดความถูกต้องลงนะครับค่าใช้จ่ายน้อยไป รายได้น้อยไปอะไรเงี้ย งบการเงินก็จะความถูกต้องก็จะลดน้อยลงไป มันเลยต้องมีกระบวนการปรับปรุงนะครับตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากการปรับปรุงเรื่อง ห้า เรื่องเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย มันยังมีการปรับปรุงอีกเรื่องหนึ่งก็คือลงบัญชีผิดพลาดจริงๆ ก็คือหลักๆมีสองเรื่องคือหนึ่งลงจำนวนเงินผิดนั่นเองนะครับ อันที่สองก็คือบันทึกเดบิตเครดิตผิดบัญชีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยในแง่การปรับปรุงสิ้นงวดเนี่ยเราก็มักจะเจอตอนที่เราทำงบทดลอง แล้วเราดูว่าเอ้ยรายการพวกนี้หรือดูใน จี แอล เองเนี่ยรายการจริงๆ รายการบัญชีเนี่ยมันควรจะเป็นค่าใช้จ่ายค่านี้นะ พอเราไล่ดูจริงๆเออเออทำไมมันไปลงค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้จะต้องเกิดการปรับปรุงบัญชีเกิดขึ้นนะครับ ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในการปรับปรุง ห้า เรื่องนั้นส่วนใหญ่ก็คือการตั้ง accrue นะครับเขาเรียก accrual deferral นะครับ ส่วนรายการที่ผิดพลาดอย่างเคสเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือการปรับที่เรียกว่า reclassification นะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษนิดนึง เมื่อกี้ สองห้า เรื่องนั้นคือ accrual deferral ก็คือตั้งค้างรับค้างจ่ายนะครับ ส่วนอันนี้คือแก้ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่จะเป็นการ reclassify นะครับ ผิดบัญชี ลงผิดหมวด ลงอะไรเงี้ยนะครับ เป็นการโอนปิดจากบัญชีหนึ่งไปบัญชีหนึ่งนะครับ อันนี้คือการแก้ไขข้อผิดพลาดการปรับปรุงบัญชีนะครับตอนสิ้นงวดนะครับ หลังจากที่เราทำตรงนั้นเสร็จ เราก็จะได้งบทดลองอีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมา งบทดลองหลังการปรับปรุงนะครับ พอเราได้งบทดลองหลังการปรับปรุงแล้วเนี่ย ผมก็ทำแบบสอนแบบโบราณโบราณเนาะทำยังทำกระดาษทำการอยู่เลยนะครับ แต่ให้รู้จักถือว่าเรามาจากพื้นฐานละกันนะครับ มันก็ต้องมีการปิดนะครับ ตัวงบทดลองตรงนี้เอามาจัดหมวดว่าจริงๆแล้วบัญชีหมวดนี้อยู่ในงบแสดงฐานะพูดง่ายอยู่ในงบดุลโบราณหน่อยอยู่ในงบดุล บัญชีหมวดนี้อยู่ในส่วนที่เป็นงบกำไรขาดทุน ทั้งหมดนี้มักจะทำอยู่ในกระดาษทำการนะครับ ประโยชน์ก็คือนะครับ พวกกระดาษทำการพวกนี้ผมเปิดดู Excel เลยมันจะเห็นชัดกว่า นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น Excel เนี่ยนะครับ พอเราปิดได้ trial balance ปุ๊บเนี่ยให้มองง่ายๆนะครับ เราก็เอา trial balance ตรงนี้มาจัดหน้าตาเหมือนกระดาษทำการอีกทีนึง เราก็จัดหมวดหมู่มันนะครับ โดยมีคอลัมน์งบทดลอง แล้วเราก็แยกว่าอันไหนเป็นงบกำไรขาดทุน อันไหนเป็นงบแสดงฐานะนั่นเอง เราก็จัดหมวดหมู่มันปั๊บเนี่ยก็คือดึงบัญชี ไปทำรายงานพวกนี้จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ภาษาก็คือกระดาษทำการ นะครับ ซึ่ง การทำตรงนี้นะครับจะเห็นว่าอย่างบัญชีหมวดหนึ่งหรือหมวดสามเนี่ยนะครับ เราก็ไปอยู่ในคอลัมน์ตัวที่เป็นงบแสดงฐานะนั่นเองนะครับ บัญชีสี่ ห้านะครับ ก็ไปอยู่ในคอลัมน์ที่เป็นงบกำไรขาดทุนนะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จนะครับ จะเห็นว่าปกติเราต้องทำให้ยอดเดบิตเครดิตมันเท่ากันใช่ไหมครับ ในแง่ของบัญชีสี่ ห้าเนี่ยมันเป็นผลการดำเนินงาน มันก็ต้องมีการสร้างบัญชีที่บอกว่าเป็นบัญชีชั่วคราวขึ้นมาคือบัญชีกำไรขาดทุน ในงวด ขึ้นมาเพื่อน็อกยอดว่า ยอดรวมของ รายได้กับค่าใช้จ่ายมันต้องมีผลต่างแน่ๆล่ะนะครับ ผลต่างก็คือกำไรขาดทุนใช่ไหมครับ อันนี้คือบัญชีชั่วคราวที่เกิดขึ้น ซึ่งกำไรขาดทุนจะปิดจากฝั่งที่เป็น งบกำไรขาดทุนฝั่งนี้นะครับ ปิดตกเข้างบแสดงฐานะฝั่งนี้นั่นเองนะครับ งบแสดงฐานะฝั่งนี้มันก็คือจะไปอยู่ในส่วนทุนคือปรับปรุงส่วนของเจ้าของ อันนี้นะครับ พอรวมเสร็จทั้งหมดมันก็จะดุล นะครับ อันนี้คือเขาเรียกกระดาษทางการ ซึ่งปัจจุบันไม่มีใครก็ทำแล้ว แต่จริงไม่เชิงหรอกก็มีคนทำแหละ อยากจะบอกว่า พวกร้านค้าทั้งหลายแหล่เขายังทำอยู่ ที่เขาไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะ แต่เขาไม่ใช้ด้วยกระดาษแล้วล่ะเขาใช้ Excel หมดละ ลักษณะคือ Excel ก็ใส่ formula ตึ้งตึ้งเงี้ย เขาใส่ปุ๊บ copy paste งบทดลองปุ๊บก็จบเลย เขาก็จะได้ เขาก็จะได้คล้ายๆกระดาษทำการ กระดาษทำการก็จะลิงก์ไปชีตหนึ่งที่เป็นงบดุล อีกชีตหนึ่งเป็นงบกำไรขาดทุน ทั้งหมดมัน transform ไปแล้วนะครับ จากกระดาษทำไมเมื่อก่อนเขาดีไซน์อย่างนี้ เพราะว่า มันจะเป็นที่พักในการตรวจหาที่ผิดแต่ละจุดนะ จุดนี้เพราะเมื่อก่อนลงบัญชีด้วยมือ นะครับ จุดนี้ถ้าผิด มันจะ back กลับมาดูกระดาษก่อนหน้านี้ว่ามันผิดตรงไหน ถ้าเขาดีไซน์เนี่ยเป็นการโครงสร้างดีไซน์ว่าไปหาจุดที่ผิดในการลงบัญชี ขาดอะไรไปลืมอะไรไป เขาก็จะถอยกลับไปที่กระดาษทำการ การทำการถอยไปดูงบทดลองงบทดลองถอยไปดู general ledger เป็นทอดๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ถ้าใช้ระบบคอมพิวเตอร์จบ พวกนี้ไม่เกิด ถ้าใช้ระบบไม่คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เขาจะใช้ Excel นะครับ Excel ก็ถึงทำเหมือนคล้ายๆกับที่ผมทำนี่แหละนะครับ ตัวอย่างเนี้ยผูกแล้วผูกเนี้ยผูกไปที่งบทดลอง งบทดลองก็ผูกต่อไปที่ชีตหนึ่งที่เป็นตัวจัดหน้างบ ซึ่งคือกระดาษทำการนั่นเอง นะครับพอตัวจัดหน้างบเสร็จก็จะไปจะลิงก์ไปชีตไหนที่เป็นงบฐานะต้องแสดงฐานะการเงิน ชีตไหนเป็น งบดุลงบกำไรขาดทุนก็ว่าไป นะครับอันนี้นะครับเราก็จะพูดถึงกระดาษทำการให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพว่าเฮ้ยมันปิดมานะเป็นทอดๆนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ ผมไปต่ออีกนิดนึง นะครับ นะครับจากรูปแบบเนี่ยนะครับกระดาษทำการพวกนี้ก็คือการจัดหมวดหมู่ นะครับจริงๆพอเสร็จจากตรงนี้เนี่ยพอเราได้กระดาษทำการส่วนใหญ่เนี่ย นะครับที่สำคัญอย่างที่บอกเมื่อสักครู่จะอยู่แค่ตรงนี้แหละว่าปิดงบกำไรขาดทุนกับตรงนี้เข้าทุนนะครับตัวเชื่อมคือตัวตรงนี้นะครับ ระหว่างสองตัวรายงานสองตัว นะครับและที่สำคัญคือเราก็จะเช็คด้วยว่ายอด total debit ต้องเท่าเครดิต นะครับเหมือนเดิม นะครับในเรื่องของตัวกระดาษทำการ นะครับ ในส่วนของการปิดบัญชีนะครับ เมื่อกี้พอเราทำกระดาษทำการในมุมของ จี แอล เองนะครับเวลาปิดบัญชี back กลับไปที่ จี แอล คือ General Ledger ที่เป็น T account นะครับที่เป็น T account ที่เมื่อกี้บอกว่าอย่างบัญชีเงินสดที่เป็น T account อย่างเงี้ย นะครับ ทำตัวอย่าง T account ขอดูก่อน ไม่ได้ทำ เดี๋ยวทำให้ดูเป็น sample อีกที คือในมุมของตัวบัญชีที่เป็น T account เองเนี่ย นะครับ หลักๆขั้นตอนก็คือ เมื่อกี้เราทำตรงจงใส่ในกระดาษทำการแล้วคือเราจะปิดรายได้ค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีตัวที่เรียกว่ากำไรขาดทุน ซึ่งเป็นบัญชีชั่วคราว แล้วเราก็จะเอากำไรขาดทุนนี้ปิดเข้าส่วนทุนนี่คือขั้นตอนการปิดบัญชีนะครับ พอปิดเข้าส่วนทุนเสร็จเนี่ยถ้ามีการจ่ายปันผลหรืออะไรพวกนี้เราก็จะต้องมีการบันทึกตรงนี้เข้าส่วนทุนด้วย นะครับอันนี้คือขั้นตอนการปิดบัญชี นะครับพอปิดบัญชีปุ๊บ เมื่อกี้เราปิดรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับเข้าตรงนี้แล้ว ถ้าเราขึ้นรอบใหม่ ยอดพวกนี้ก็จะเป็นศูนย์นั่นคือทำไมว่าเวลาในงบกำไรขาดทุนยังสตาร์ทที่ศูนย์เสมอเริ่มต้นปีใหม่รอบใหม่เริ่มต้นจากศูนย์เพราะเราปิดทั้งสองอันนี้เข้าทุนแล้ว นะครับปิดทั้งหมดนี้เข้าทุนแล้วนะครับนั่นเอง ขณะเดียวกันในส่วนของบัญชีส่วนที่เป็นแสดงฐานะเวลาปิด มันปิดเข้าตัวมันเองมันไม่ได้ปิดเข้าบัญชีอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือมียอด ปิด ยอดยกไป เพราะฉะนั้นขึ้นงวดใหม่มันก็เลยมียอดยกมาอยู่ นะครับเราก็แบ่งบัญชีกลับเป็นสองกลุ่มตอนแรกจำได้ไหมครับที่บอกว่าเป็น permanent account กับ temporary account เพราะฉะนั้นพวกบัญชี temporary temporary account ทั้งหมดจะถูกปิดเข้ามาที่ ส่วนทุน นะครับมันก็จะหายไปขึ้นรอบบัญชีใหม่เริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ครั้งหนึ่ง นะครับแต่ถ้าบัญชีที่เป็น permanent มันจะปิดเข้าตัวมันเองเวลาปิดก็คือปิดเป็นยอดยกไปเข้าตัวมันเองในงวดใหม่ สมมติมียอดมันมีเงินสดเหลืออยู่ สี่หมื่น เราก็จะปิดเป็นยอดยกไป สี่หมื่น คือปิดเข้าบัญชีตัวมันเองในงวดใหม่ใน รอบใหม่ก็จะมียอดยกมา สี่หมื่น นะครับอันนี้คือขั้นตอนกระบวนการที่เรียกว่าปิดบัญชี นะครับ โอเค นะครับ ก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะเบรกนะครับพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันตอนบ่ายนะครับ จะเป็นเรื่องของรายงานงบการเงินนะครับแล้วก็โซโล่ต่อไปเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับออกไปทาง Finance Finance นิดนึงละเพราะเราไปเน้นเรื่องการลงบัญชีเกี่ยวกับพวกเงินลงทุนพวกหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ในส่วนของ ทานอาหารเดี๋ยว กบบอกห้องไหนอะครับ
อ่าชั้นชั้นนี้เลยค่ะตรงโต๊ะหน้าเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ชั้นแรก ตรงตรงที่โต๊ะจะมีป้ายชื่อสำนักงาน
อ๋อครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเบรกแล้วเดี๋ยว
นัดเลย
บ่ายโมงใช่ไหม
บ่ายโมง
บ่ายโมงนะครับเรากลับมาต่อกันนะครับ ตอนนี้ นะครับก็เบรกเลยแล้วกันครับขอบคุณครับ